เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักการศึกษา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพและวันรักการอ่าน สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน
หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิต
เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้
เริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ
แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม
ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน
ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป
มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก
ด้วยพลังที่ล้นดวงใจ
ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์
อันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์
วิชาการสรรหาสารพัน ชื่นชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย
อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ป่าเขา
ข้าพระพุทธเจ้า
ลำเนาห่างไกล
ผู้บริหาร คณะครู
ความรักรินไปด้วยใจเมตตา
และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู
เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป
นี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมี แห่งองค์ สมเด็จพระบูร มหากษัตริยาธิราชเจ้า จงดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญ ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ผมนายชยาวิทย์ ชาติชัยผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมือง หนองบัวลำภู ประธานคณะกรรมการจัดงานในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติและเสียสละเวลาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สอง เมษารักการอ่านพัฒนาความคิดก้าวสู่วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมภูมิปัญญาในวันนี้ ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของการอ่านซึ่งเป็น
เป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดโครงการ สอง เมษารักการอ่านพัฒนาความคิด ก้าวสู่วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมภูมิปัญญาณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
สวัสดีค่ะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองของเราวันนี้นะคะ มีกิจกรรม สอง เมษารักการอ่าน พัฒนาความคิดก้าวสู่วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมภูมิปัญญานะคะ ซึ่งวันนี้เราได้จัดขึ้นที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองหนองบัวลำภูส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี
มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำสำตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะจิตใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
ขอเขียงนะครับ ซอยเนื้อ โอ้
จากต่อจากนี้ไป
แสดงว่าเรา
กติกาในการเข้าถึงวัดตำรวจก็ต้อง ถอดรองเท้านะลูกถอดรองเท้านะไม่ ถ่ายภาพได้แต่ห้ามถ่าย
นะครับ คุณครูครับฝากโทรศัพท์ถ่ายได้นะครับคุณครูครับฝากโทรศัพท์
หุ่นยนต์ สมองกล เอ ไอ อย่างนี้นะ เริ่มเริ่ม
ในการจัดโครงการ สอง เมษารักการอ่าน พัฒนาความคิดก้าวสู่วิทยาศาสตร์และนวัตกรรมภูมิปัญญาในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในโอกาสมหามงคล วันคล้ายวันพระราชสมภพ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในการจัดงานก็จะมีกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมนวัตกรรมทางภูมิปัญญา มาบริการวิชาการแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในพื้นที่อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู